นี่แม่ยายสำรวยสิมาขายหญ้าแล้วเด้อพี่น้องฝนตก เดี๋ยวแม่ยายสำรวยสิหว่านพร้อมเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนตอนหว่านเนาะพี่น้องเนาะ
ผมมันยางมาพี่อยู่ดอกบ่ให้เทเข้าไปในแห้งดอก
หืม
ผมมันยางมาพี่อยู่ บ่ได้ไปในแห้งคือ บ่ผูกเป็นประสัน
อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยอบเอา กะสั่งที่ละสิบกิโลพี่น้องเพราะว่าตาสั่งตาสั่งแค่สิบห้ากิโล เฉพาะเข่งกับกิโลครึ่ง ให้ปลูกหลายๆสิไปซื้อตาสั่งใหญ่พี่น้องก็บ่ได้ขายแพงดอกขายซ้ำราคาที่ซื้อมาแหละพี่น้องกิโลละห้าบาท ขายให้พี่น้องเพิ่นเอาไปเฮ็ดพันธุ์ พอดี ฝนมันตกก็เลย เพิ่นมาสั่งร้อยโลเนาะพี่น้องหญ้าก็ยังบ่หลายดอกแต่ว่า ก็แบ่งกันไปไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ทุกคนก็ต้องการหญ้าให้งัวเพราะว่ามัน เขาปลูกอ้อยปลูกมันหลายก็ต้องมีพื้นที่ปลูก ปลูกไผ่ปลูกมันเนาะบ่ต้องได้ไปเลี้ยงพื้นที่ของคนอื่นก็ตัดไปให้กินเอา ยายสำรวยก็สิสั่ง สั่งต่อไปเนาะพี่น้องสั่งไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังสิได้สามสิบกิโลพี่น้อง หนักคือกันเนาะ
ขั้นเลย เห็นป่ะ
ยังตัวดีก็เฮ็ดงานก็เฮ็ดอย่างเดียว <laughs> เลยบ่เบิ่ง เอามายังเทออกอยู่ แข็งปะ หอน
ผมก็เอาผมจะสั่งเลยวะ
หอน เออเป็นเรื่องมันเกินเกินกับเป็นหยังเราออก มันเตียงเลยนะ ก็ทำเลยนะ สั่งก็สั่งขนมกันเลย
ว่าสิบสองกิโลก็ว่าสิบสองกิโล
เจ็ดกิโล
ก็เอาไป
อืมหกสิบ ค่อยนี่ไม่ถูกนะ สองกิโลก็เกินหลายที่เนาะหกกิโลเนาะ
สองกิโล
หกสิบ จดไว้นำเนาะพี่น้องย่านหลง สั่งจดไว้ที่ละเข่งที่ละเข่ง ร้อยโลกะ สิบเข่ง เข่งละสิบโลเข่งละสิบโล คันว่ามีหลายๆก็สิขายม่วนกว่าอันปลูกมันปลูกอ้อยอยู่ดอกพี่น้องได้กิโลละห้าบาท แต่ว่าแจกพี่ คันพี่น้องเพิ่นมามาแบ่งไปปลูกคันเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็ซื้อเทื่อเดียวแหละพี่น้องเพราะว่ามันแพร่พันธุ์ดี ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องบ่มีคนซื้อก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแม่ใหญ่สำรวยก็สิขยายพันธุ์งัวออกเรื่อยๆ กะคันมันมีหลายอีหลีแม่ใหญ่สำรวยก็สิ ให้ยาวๆตัดให้ให้แห้งพี่น้องแล้วก็สิอัดไว้ให้งัวกินยามหน้าแล้งเนาะ มันมีวิธีเฮ็ดหลายวิธีที่เฮาสิเฮ็ดไว้ ถ้าให้ งัวเฮาได้กินอุดมสมบูรณ์เนาะถ้ามีหลายแต่มีน้อยๆกับพี่น้องอยากได้ก็แบ่ง กันไปปลูกกะบ่ได้ว่าให้เพิ่นซื้อๆดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ซื้อมาเนาะ เฮาซื้อมาในราคากิโลละห้าบาทเฮาก็ขายในราคากิโลละห้าบาทนั่นละแม่ใหญ่สำรวยบ่ มักหลายดอกแบ่งพี่แบ่งน้องไปปลูก ให้ได้มีกินมีเลี้ยงงัวทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอากำไรหยังดอกเอาแต่ซ้ำราคาที่เขาขายมาแหละในฟาร์มน่ะแม่ใหญ่สำรวยก็ไป ไปสรรหามาจากฟาร์มพุ่นเด้อพี่น้อง สิหาพันธุ์ใหม่มาปลูกอีกอยู่ดอก พันธุ์แบบ พันธุ์แบบอัน หญ้า หญ้าบึ้งแหมพี่น้อง พันธุ์แบบต้นบึ้งน่ะ เอามาใส่ไว้หม่องแฉะแฉะ หม่องน้ำสิแฉะแฉะแน่ มันใหญ่ไว แต่ก็บ่รู้ว่างัวสิกินดีบ่แต่ยินแต่พ่อใหญ่ภูวเดชเรา อันนั้นมา นี่เราก็แบกมา ได้หกสิบเจ็ดสิบแล้วล่ะพี่น้องร้อยกิโลก็บ่หลายดอกสิบสิบเที่ยวก็ร้อยกิโล โอ้สิบสี่กิโลพุ่นเด้นะ เอาไปเอ็ดกิโลเก่ง อย่าอย่าหลายอย่าหลายมัน เอาใส่อีก เออโอเคพอ กินกันได้แล้ว
เออยังไม่กล้าสั่งยาอีกนะ
ไป
โอ้ กูได้สั่งเหรอ
ทางนี้
ทางนี้
โลเท่าไหร่หรอ
โลละห้าบาท ซื้อมาห้าบาทก็ขายห้าบาทนั่นละ แจกพี่น้องเขาไป ปลูกเลี้ยงงัวไป เขาซื้อเทื่อเดียวทันแหละเพราะว่าหญ้านี่มันขยายดี เอาไปเป็นหยัง แบ่งกันไปปลูกไป
ร้อยกิโลขึ้นไป
ฮะ
เข่งนึงมันหลายกี่กิโล
กะสั่งแค่สิบโล แต่ตาสั่งมันบ่ได้แหม คันตาสั่งมันได้ก็ใส่ได้ยี่สิบโลพู้นแหล้ว
สิบโลนะ
อัดอัดเอาแหม อัดเอายัดเอาจั่งซี้นะ
สิบสิบโลก็ห้าสิบบาทเนาะ
แมน กิโลละห้าบาทก็เขาเอาร้อยโล
สิบโล
ห้าร้อย
ห้าร้อยเงิน
เออเขาเอาหาห้าร้อยเงิน อันที่จริงบ่อยากขายเด้อว่าสิบ้านของเจ้าของให้มันเต็มแต่ เพิ่นญาติเอาก็แจกกันนะแจกกันปลูกไป ฝุ่นไถดินไปเต็มอยู่มันสิพอปลูกบ่แต่ว่ามันใหญ่ไวอยู่พอขี้หลายแนมเบิ่งมื้อนี้ตัดไปทั้งสองอาทิตย์ดิ
เออเห็นเห็นตัดงานงานนี่เออหญ้าจะได้คือตัดดีดูแท้ขึ้นว่าอยู่
ตัดตัด ตัดอยู่แต่หมองเดียวๆ
พอเข้ากับงานงานงานพอเข้ากับงานงานงานอยู่แต่มันก็ก็ห้วยเป็นยังไง
ตัดอยู่แต่หมองเดียวๆ
เขาก็ยังงงอยู่ว่าเอ้ยหญ้ายังอยู่
<laughs> นี่พี่น้อง มองตัดก็บ่ได้ หลายมากมายหยัง
ทางสิตัดถ้าพุ่นแล้วก็มาตัดนี่ดิ
นั่นเด้เพิ่นตัดแถวนั่น
ฮะ
แม่น ตัดหมองนั้นแล้วก็ทั้งนี้ก็พ่อพอดีติคันบ่ขายน้ำก็พอดีกินอยู่
อืม พอดีกิน
อืม
เออ
มันมันใหญ่ไว้พี่น้อง
เลี้ยงได้เป็นร้อยโต้แล้วสภาพแบบนั้น
เออเลี้ยง
ปลูกจักยี่สิบไร่ก็เลี้ยงเป็นร้อยโต้โลด
ก็สิเลี้ยงหลายๆอยู่ให้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆโอเคพี่น้อง
แต่ว่าเอาเอางัวเอา